สวัสดีครับ ผมเต่าน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao ก็ผมวันนี้ผมมาอยู่ในตำแหน่งที่แปลกใหม่นะครับ เป็นมุมหนึ่งของ ห้องนอนของของแม่นะครับ นี่ผมมี ของจะมารีวิวนะครับ แล้วก็ทดสอบให้ดูเลยนะครับ จะเป็นกล่องนี้นะครับ อืม อันนี้เป็นกล่องของ มองเห็นชัดไหมไม่แน่ใจนะครับ แต่เสียงผมสอบแล้วน่าจะใช้ได้นะ ผมโยงสายมาใช้ไมค์ตัวหนึ่งไม่แน่ใจว่าไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่านะ ตัวนี้นะครับจะเป็นที่นอนกันแผลกดทับนะครับสำหรับ ผู้ป่วยที่ไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกายนะครับ ตัวนี้จะเป็นเตียงลมนะครับ เตียงลมแล้วก็มีปั๊มในตัว ผมซื้อมาจากเว็บ Lazada นะครับ นะแอป Lazada แปดร้อย บาทนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวค่อยทำลิงก์ให้นะครับ แปดร้อย บาทถ้วนเลย ซึ่ง อาจจะจำเป็นสำหรับท่านผู้ที่นอนนิ่งๆนะครับ ผู้ป่วย รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับ มีการใช้งานเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ เท่าที่ดูในท้องตลาดจะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบรังผึ้งกับแบบ แบบตรงๆธรรมดาหรืออะไรเงี้ย จะมีอยู่สองแบบ ที่ราคาไม่แพงนะครับ นี่ผมจะวัด นี่มีตลับเมตรมาเตรียมวัดนะครับ ขอฝากไว้ตรงนี้ก่อน ตัวนี้นี่มีน้ำหนัก ผมว่าประมาณสักสองกิโลน่าจะได้เนี่ย ผมแกะให้ดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง นะ เดี๋ยวนี้ผมจะตัดภาพไปให้ดูอีกทีว่าสเปค รายละเอียดเป็นไง เพราะกล้องมันอยู่ไกลอาจจะมองไม่เห็น แต่ผมอยากจะทดสอบปูให้ดูเลยว่าความความกว้างความยาวของเตียงตัวนี้เท่าไหร่ แล้วมันวางพอดีไหมนะครับ อันนี้เป็นที่นอนยางพารานะครับ ที่ผมใช้นอนมา ตอนเด็กๆ นี่ประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบเซน เมตรกว่าๆนะครับ เมตรกว่าๆ ความยาวนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซน ทีนี้มาดูกันครับว่าในกล่องเนี่ยมันมันมีอะไรบ้างนะครับ ส่งมากล่องก็มีบุบนิดหน่อยเพราะว่าเขาไม่ได้แพ็คกระดาษ ข้างนอกมา ไม่มีกล่องข้างนอก ก็เป็นห่อพลาสติกบับเบิ้ลเฉยๆแล้วก็แกะออกมาก็มันจะบุบนิดแต่ไม่เป็นไรข้างในปกตินะครับ เปิดให้ดูอย่างนี้นะครับ แสงอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ ห้องห้องนี้แสงไม่ค่อยมี จะเป็น เป็นนี้นะครับ เป็นแผ่นที่นอนนะครับ เป็นเหมือน ผ้ายาง ผ้ายางปูนอนนะ นี่เป็นสาย ที่ต่อจากเครื่องนะครับ เป็นสายยาง สองรู สายยางแบบสองรูสองเส้นคู่กัน แบบนี้แยกกัน จะมีสองฝั่งนะครับ อ่ามี อันนี้เป็นออเดอร์นะ ใบสั่ง ไม่มีคู่มือภาษาไทยนะครับ น่าจะมาจากทางประเทศจีนแหละนะครับ ก็มีเสียงลม ไม่เกิน ห้าสิบ เดซิเบล อ่า เดี๋ยวดูนะครับ มันจะมีการปรับด้วย ผมเท่าที่รู้นะ ตัวนี้จะปรับความแรงลมได้นะครับ วิธีการใช้นะครับ อันดับหนึ่ง ขออนุญาต ขอถอดสายไมค์แป๊บหนึ่ง ผมต้องปูตัวนี้ก่อนนะครับ ปูแผ่นนี้ปูลองดูแล้วเดี๋ยวจะวัดความยาวความกว้างดูนะครับ นี่ยาวมากเลย ยาวเกินที่นอนมันด้วย เออยาวมากยาวเกินที่นอนเลยครับ น่าจะเผื่อไว้สำหรับที่นอนที่ยาวกว่าคนไข้นะครับ โห ประมาณ สองเมตรสามสิบ สองร้อยห้าสิบไม่ใช่สิ สองร้อยสามสิบเซนนะครับสองร้อยสามสิบเซนนี่ความยาว คือก็เผื่อเตียงนอนที่มีความยาวเกิน เกินกว่าเตียงปกติอะเขาเผื่อเอาไว้ด้วย ส่วนความกว้างกว้างน้อยกว่านิดนึงครับมันจะเป็น เก้าสิบเจ็ดเซน ตีไว้ว่าเก้าสิบเจ็ดเซนเก้าสิบแปดเซนนะ ทีนี้วิธีการทำงานนะครับ ต่อไปทีนี้ให้ระวังนิดนึงตรงนี้อย่าเอาของแหลมหรือของอะไรไปโดนนะครับเพราะว่าเหมือนเบาะยางเบาะลมแบบถ้าโดนอะไรแหลมๆทิ่มก็อาจจะรั่วแล้วก็ทำงานได้ไม่ดีนะครับต้องต้องระวังนิดนึงเนี่ยมุมแหลมๆไม่ระวังไปโดน แกะอันนี้ก็นี่จะเป็น Air Pump เป็นมอเตอร์ปั๊มลมนะครับ สูบลมเข้าไปนะครับ ขออนุญาตวางตรงนี้นะ อ่าแล้วก็เอาสายยาง นี่ประกอบได้เลยนะครับ มันจะมีเดี๋ยวผมจะดึงตรงนี้ขึ้นมานิดนึงนะขออนุญาต ล่นมานิดนึง จะมีจุก จุกลมด้านเข้านะครับนะครับอันนี้จะมีตำแหน่งที่แขวน ถ้าเรามีที่แขวนข้างเตียงบางทีมีเตียงคนไข้เราแขวนได้นะครับ ก็น่าจะอยากให้ตั้งแขวนนะครับตรงนี้ลักษณะนี้อันนี้อยู่ด้านบน ถ้าไม่มีก็คงจะวางพิงกับพื้นก็พอไหว แต่อาจจะมีการสั่นสะเทือนนะครับอันนี้แต่ว่าหาที่แขวนที่วางดีๆหน่อยนึงตะกร้าก็พอไหวนะ หาตะกร้ามาแขวน น่าจะพอได้นะครับ สายยางนะครับ มีอยู่สองฝั่ง ก็เสียบเลย คือระบบการทำงานคือลมเขาจะต้องไหลออกนะครับ แล้วตัวลูกคลื่นเนี่ยก็จะทำงานขึ้นขึ้นลงลง คือมันจะมีการไหลออกเพราะฉะนั้นจะต้องเปิด ตัวสูบลมนี้ตลอดเวลา มันจะขึ้นขึ้นลงลงอย่าปิดนะครับถ้าปิดก็คือมันจะไม่ทำงานมันก็จะนิ่งนะครับหลักการทำงานคือมันจะขึ้นขึ้นลงลงแล้วลมจะต้องปล่อยออกตลอด จะมีช่องทางออกของลมนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง จะมีด้านนี้นะครับ ก็มีช่องเสียบ เสียบยังไงก็ได้ครับขอให้มันเข้าไปสองรู ขอจะสลับกันทำงาน สองฝั่ง ครับเส้นหนึ่ง กับอีกเส้นหนึ่งเดี๋ยวก็จะสลับกันเองอ่ะผมจะดึงไป ด้านล่างนะครับเพื่อไปหาปลั๊กไฟนะ เครื่องตัวนี้เราก็ เดี๋ยวจะซูมให้ดูอีกทีนะเดี๋ยวจะมาถ่ายเจาะอีกทีนะขอขอลองนอนสักแวบหนึ่งก่อน ว่าระบบเขาเขาเป็นยังไง ตรงนี้เหมือนต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับ ลมตรงนี้เขาจะค่อยๆเข้าไปเห็นไหมครับ จะค่อยๆเข้าไปไหมมันจะค่อยๆโป่งเห็นไหมครับสังเกตดูไหมตอนแรกมันแบนหมดใช่ไหมครับมันจะเป็นเส้นทางลมเดินเข้าไปโค้งไปโค้งไปแล้วจะมีสองลอน สองลอนครับ เห็นไหม ทีนี้ผมไป ขออนุญาตขยับไปให้ดูเครื่องนิดนึงเครื่องว่ามี สวิตช์อะไรบ้างนะ วางนอนก็ได้ครับ เดี๋ยวนะ นี่ปึ๊บ โอเค อ่าผมกลับหัวใช่ไหม โอเคอ่ะเป็นนี้ครับ โอเคเป็นภาษาอังกฤษนะ ก็ให้ดูว่ามีสวิตช์ปิดเปิดเท่านั้นเองนะครับ ผมจับไม่ถนัดเนี่ย เนี่ยก็คือปิดเปิด ส่วนตัวนี้ผมใส่ลมเต็มที่เพราะว่าผมอยากสูบไปให้เต็มที่ก่อนนะครับตอนแรก ต้องให้โป่งทั้งหมดก่อนนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะใช้เวลา สักสิบนาทีกว่านะ สิบนาทีสิบห้านาที เสร็จแล้วเดี๋ยวพอเรานอนได้สักพักเนี่ย ถ้าเสียงตัวนี้มันดังเสียงลมมันดังเนี่ยเราค่อยลด ลดระดับความแรงของลมลงไปได้นะครับ เนี่ยซึ่งมีตั้งแต่เบา เงียบรับเสียงมันจะเงียบเบาดี หรือช่วงกลางก็ได้อันนี้จะเสียงจะดังขึ้น เสียงลมเป่ามันจะดังเหมือนกันนะครับ นี้ดังมากตอนนอนผมคิดว่าน่าจะอยู่กลางๆหรือ ประมาณนี้ก็พอ สวิตช์ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ในช่วงแรกผมขอแม็กก่อนนะจะดูว่า นี่เห็นไหม ยางก็เสียบไปให้เต็มที่ยางเป็นซิลิโคนอย่างดีนะครับ ยางเป็นซิลิโคนอย่างดีค่อนข้างแข็งแรง ดูรอบๆเครื่องปั๊มนะครับ ตรงนี้เป็นตะขอแขวนเนี่ยซึ่งเราสามารถหาที่แขวนได้ก็ยิ่งดีครับเห็นไหม ขอตัวนี้แขวนได้หากล่องแขวนได้เลย แต่ถ้าไม่แขวนก็นอนก็ได้ตรงนี้เป็นปุ่มปุ่มยางสี่ปุ่มนะครับสีขาวๆเห็นไหม วางนอนก็ได้นะ ผมวางนอนอย่างนี้ก็ได้ นี่เอออย่างนี้เข้าท่ากว่าเดี๋ยวปื๊ด อืม อย่างนี้นะครับจะชัดเจนกว่า อ่าวางนอนนี้ก็ได้แขวนก็ได้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวจะกลับ ผมจะให้ไปดูตำแหน่งของที่นอน เริ่มโป่งแล้วประมาณเห็นไหมเขาเริ่มสลับการทำงานอีกฝั่งแล้วครับ มันจะมีอยู่สองฝั่งสองผมจะเรียกว่า สองชุดแล้วกันนะสองชุด ชุดแรกเนี่ยเขาปั๊มเข้าไปแล้วชุดที่สองเริ่มปั๊มปุ๊บตรงนี้มันเริ่มนูนสองฝั่งเลยไหม แล้วมองเข้าไปไกลๆครับเริ่มเริ่มทำงานแล้ว อุ๊ยมันมันโอเคแล้วมันเริ่มโอเคแล้วครับ ตรงนี้เป็นสันขึ้นมาเลยเนี่ยเขียนดูเนี่ยเป็นสันตัวนี้ยังนิ่มอยู่เห็นไหม ตัวนี้แข็ง ผมดูด้านปลายนิดนึงเขาปล่อยลมออกตรงไหน ผมไม่แน่ใจผมมองไม่เห็นที่ปล่อยลมออกนะ อืม นะผมไม่แน่ใจว่ามีจุดที่ปล่อยลมออกหรือเปล่านะ เท่าที่ดูตอนนี้ไม่เห็นนะครับ เออแต่มันมันมันใช้ได้แล้วครับประมาณสิบนาทีน่าจะใช้ได้แล้ว ผมอาจจะต้องตั้งกล้องทิ้งไว้สัก สักครู่หรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวผมจะลองนอนนะขออนุญาตผม ขอนอนยังไง ผมจะเอาเท้าไปฝั่งนี้จริงๆด้านด้านบ้านผมจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะลองนอนแป๊บนึง ความรู้สึก จริงๆต้องมีหมอนใบใช่ไหม นี่ผมว่าสมมติเป็นหมอนนะ โอเคโอเค แต่มีความรู้สึกว่ามันเป็นลอนๆมันเป็นลอนๆแบบที่มีความแข็งแรง พอสมควร โอเค โอเค เข้าใจแล้ว ทีนี้สังเกตนิดนึง ผมจะดูว่า มันจะสลับรอนกันยังไงนะครับ มันจะสลับรอนกันยังไง เพราะว่าตอนนี้ รอนชุดที่หนึ่ง รอนชุดที่หนึ่งมันโป่งเต็มที่เลย มันโป่งเต็มที่เลยตอนนี้ ผมจะดูว่า รอนอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ มันจะค่อยๆสลับกันไหมนะครับ เขาอาจจะมี delay ในการ ตั้ง time นะครับ เวลาของตัวมอเตอร์ ที่ปั๊มลมเนี่ย เพื่อสลับอีกชุดหนึ่งกลับมานะครับ เดี๋ยวจะดูผมอยากจะดูว่าอีกชุดหนึ่งมันจะเด้งกลับมาหรือยังนะครับ ตัวนี้ต้องแฟบลงหรือเปล่าแล้วชุดแรก แล้วชุดที่สองก็กลับมาสลับขึ้นมาแทนนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วก็เดี๋ยวผมจะตัดภาพกลับมากันแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมสังเกตนะครับ เวลาประมาณสิบกว่านาทีแล้ว ชุดที่สองนะครับรอนที่สองเริ่มสูบเข้าแล้ว ส่วนรอนที่หนึ่งยังเต่งอยู่นะครับ ตอนนี้เหมือนเขาเรียกว่านอนแบบนอนแบบลมเต็ม อืมแต่แต่ยังไม่เต็มที่นะ ค่อยแบบว่าหนึ่ง หนึ่งเต็มก่อนมาสองก็เต็ม แล้วเดี๋ยวน่าจะตัวนี้น่าจะลดลง มีลักษณะสูบลมออกสูบลมเข้าไหม เดี๋ยวลองดูนะ ผมจำเป็นต้องตั้งกล้องทิ้งไว้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดตอนนี้ก็ หรือใครเดินผ่านก็ขออภัยด้วย เนี่ยเต่งแล้วเดี๋ยวผมไปลองนอนแป๊บ เออ ชุดที่หนึ่งเต่งมาก ชุดที่สองกำลังจะเต่งนะ ด้านบนนี่ยังแฟบอยู่ต้องรอสักพัก เดี๋ยวผมกลับมานะครับ เสียงลมออกอยู่ที่นี่ครับ เครื่องนี้ เกิดเสียงดังขึ้นมาตรงนี้เพราะว่า เขามีสูบลมชุดแรกออกครับ ฟี่ตรงนี้เลยครับ มันมี ระบบสูบลมออก สูบลมเข้ามันจะอยู่ที่ตัวนี้นะครับ เซตที่หนึ่ง จากที่เคยมันแข็งโป๊กเลยเนี่ย ตอนนี้อ่อนลงแล้ว นี่ชุดที่หนึ่งฮะ ตรงนี้กลายเป็นแข็งแทนนะ เพราะมันมีการสูบลมออกไปเมื่อกี้นะครับ นะ ใช่ ผมนอนตอนนี้ผมน่าจะสบายนะ โอเค ผมเข้าใจแล้ว การที่มันยาวเกินกว่าเตียงนะครับ หมายความว่าพอเวลาเขาโป่งตัวสุดเนี่ย ลมเข้าไปสูบแล้วเต็มเนี่ย มันจะสั้นลง มันจะสั้นลง ทำให้พื้นที่ มันจะไม่ยาวอย่างที่ผมคิด มันจะ ทำให้มันสั้นลง เพราะฉะนั้น ถ้าวัดดีๆก็จะเท่าๆกับ ประมาณเกือบสองเมตรนะครับ ประมาณเกือบสองเมตรตามที่นอนเลยนะครับ แล้วระบบของเขาเนี่ย มันจะเป็นระบบที่ว่าปิด มีรูออกอยู่แค่สองรูตรงนี้ ตัวที่ดึงลมออกจะอยู่ที่ ตัวมอเตอร์ตัวกล่องสีขาวๆนู่นเลย ดึงลมเข้าเส้นที่หนึ่งเต็ม เส้นที่สองเข้ามา ดึงลมตัวที่หนึ่งออก ตัวที่สองเข้าสลับไปสลับมาอยู่แบบนี้ครับ ผมจะขอสรุปนะครับ เวลาประกอบเสร็จนะครับ สายพวกนี้พอเราต่อเสร็จก็เช็คดูดีๆว่ามันจะไม่มีลมรั่วนะครับ แล้วก็ให้ ผู้ป่วยมานอนได้เลย เพราะว่าระบบเขาทำแบบออโต้ ผมเปิด ระดับอยู่กลางๆก็เพราะว่าเสียงจะดัง ถ้าคุณใช้ลมแรงๆเสียงจะดัง แต่ช่วงแรกให้เป็น max ไปก่อน เพราะว่าลมจะได้เต็มนะครับ แล้วก็ค่อยๆปรับให้อยู่ระดับกลางๆ หรือว่าลดลงหน่อยนะครับ เสียงก็จะไม่ค่อยดัง เขาสูบลมเข้าเส้นที่หนึ่งชุดที่หนึ่ง ตึงแล้ว ชุดที่สองก็ยังแฟบอยู่ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนไปเส้นที่สองก็เริ่มฟูขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเส้นที่หนึ่งก็มีการสูบลมออกด้วย ระบบนั้นมีการสูบลมออกที่ตัวมอเตอร์กล่องสีขาวๆ เพราะฉะนั้นปลั๊กตัวนั้นต้องเสียบตลอดนะครับเวลาใช้งาน แต่ว่าถ้าผู้ป่วยไม่ได้อยู่ที่เตียงนอนแล้วนะครับ คือออกไปแล้วไม่ได้อยู่ตรงนั้น ก็ให้ปิด ปิดการทำงานของมอเตอร์ตรงนั้นได้เลย ไฟสีเขียวก็จะดับลงนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ผมถือว่าโอเคเลย แล้วก็คิดว่า น่าจะใช้งานได้ผลดี เพราะผม ไปอ่านรีวิวทาง ที่ผมซื้อมาแล้ว ใช้ได้ทั้งคนป่วยนะครับ ที่ป่วยติดเตียงนอนนิ่งๆนะครับ จะทำให้ไม่เกิดแผลกดทับหรือจะเกิดขึ้นก็น้อยลงนะครับนะครับ ลักษณะนั้น เพราะมันจะขึ้นขึ้นลงลงครับ เนี่ยพอเราอยู่นิ่งๆนานๆเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่ดีใช่ไหมอยู่นิ่งๆนานๆนานๆเป็นหลายๆชั่วโมงเป็นวันๆเดือนๆนะครับ เพราะฉะนั้นมีการขึ้นขึ้นลงลงให้เลือดมีการ กระจายตัวขยับไปขยับมานะครับ มีการขยับตัวบ้าง ฉะนั้นแผลกดทับก็น่าจะลดลงนะครับ อันนี้ผมว่าช่วยได้ ช่วยได้ดีเลย แล้วก็เท่าที่ เท่าที่อ่านมานะ ตรงเนี้ย ถ้าเราไม่สบายตัวในลักษณะของพื้นผิวของตัว ตัวเบาะเองเนี่ย ให้ให้หาผ้านะครับ หาผ้ามานอน มันก็จะได้ผลเหมือนกันนะครับ เนี่ยผมนั่งนั่งนอนๆมันจะเสียงฟูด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 ลมมันวิ่งไปวิ่งมา คือมันไม่ถึงขนาดว่าตึงเป๊ะซะทีเดียว ผมขออนุญาตนะ ผมเอาขาทางนี้ดีกว่า กล้องมุมกล้องมันเป็นแบบนั้นนะ ผมว่าเอาผ้าบางๆน่าจะดีนะ หนามากๆ เดี๋ยวระบบการทำงานมันจะไม่ work ใช้ผ้าปูที่นอนคลุมก็ได้เนี่ย อืม เท่าที่ดูนี่มันโอเค มันพอดีกับไซส์นี้เลยนะ ใช้ได้ ครับผม ผมจะจบการรีวิวแล้ว อ่า โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงปลายทางของการรีวิวแล้วนะครับ เท่าที่ผมลองดูนะ กับตัวเองเนี่ยนะ ผมถือว่าใช้ได้นะครับ ในราคาตอนนี้ก็คือ แปดร้อย นะ อยู่ประมาณ แปดร้อย หรือว่าบวกลบก็แล้วแต่ ในระบบรังผึ้งอันนี้เขาใช้ยี่ห้อว่าอะไร Bubble Shape Anti Decubitus Mattress นะครับโอ้ภาษาอังกฤษอ่านยากเนาะ เขาบอกว่าเป็น Medical Grade พี วี ซี ใช่ไหมวัสดุนี้ทำมาจาก พี วี ซี นะครับ เท่าที่ผมดูผม ไม่อยากจะให้คะแนนเลยแต่ผมว่าให้ห้าดาวนะครับ เพราะว่าราคาก็ไม่แพงนะครับ ไม่แพงมากนักนะสำหรับเครื่องมือลักษณะนี้ ที่จะทำให้แผลกดทับของคนที่เรารักนะครับ ผู้ป่วยที่ติดเตียง หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงครับ ต่างๆนะครับ ที่นอนเฉยๆนิ่งๆนะครับ สูงอายุแล้วหรือป่วยก็ตามเถอะ ตัวนี้จะช่วยได้ดีมากนะครับ ซึ่งทางหมอเนี่ย จะแนะนำลักษณะนี้มาให้นอนนะครับ อืม ก็เสียดายนิดนึงว่า แม่ผมไม่ได้ใช้อันนี้นะครับ น่าจะซื้อไปไม่ทันนะครับ น่าจะซื้อไปไม่ทันเพราะว่า ซื้อช้าเกินไป มารู้ช้าเกินไปนะก็อยากจะบอกว่า ถ้าใครที่บ้านมีผู้ป่วยติดเตียงยังไงก็ลองหาซื้อกันดูนะครับ ใน Shopee Lazada ก็มีขายนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ แปดร้อย บาท เก้าร้อย บาท พันหนึ่งเราๆนี่แหละ คงจะไม่เกินนี้นะครับ อันนี้เห็นป่ะ ลูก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 นูนๆมันขึ้นมาแล้วครับ เนี่ย ชุดที่หนึ่งมันนูนมาอีกแล้ว ชุดที่สองมันเริ่มฟีบลง นะ มันจะสลับไปสลับมาแบบนี้ผม ดูแล้วเออ มันก็น่าแปลกประหลาดเออที่เขาคิดอย่างนี้ได้เนาะ มันก็ work ครับทำงานได้ดี แต่ว่า ข้อเสียมันจะเป็นลักษณะการกินไฟนะ เวลาเรานอนแล้วเราก็ต้องเปิดไฟเลี้ยงมันนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะกินไฟมากนักนะครับผม ผมถือว่าใช้ได้เลยนะครับ โอเคผมจะปิดเครื่องแล้วนะครับ ผมอาจจะลองปิดเครื่องดูปุ๊บ อันนี้ให้เสียงเงียบไปจัง ปิดเครื่อง ผมจะลองถอดแล้วก็จะเก็บแล้วนะครับ โอเคนะ ผมจะดึงสายตรงนี้ออกนะครับ อันนี้ก็คงเป็นตามธรรมชาติเราก็คงจะต้อง เอ่อพยายามจะม้วนแล้วก็รีดนะครับ รีดลมออกเพื่อเพื่อพับเก็บนะ ถ้าเราจะเก็บนะครับ แต่ถ้าเราไม่เก็บก็ปล่อยแค่นี้ โอเค อาจจะต้องใช้เวลาสักพักถึงจะเก็บนะครับ โอเค เวลาที่ผมจะเก็บนะครับ ต้องต้องรู้เทคนิคนิดนึงนะครับ ตรงนี้เห็นไหม ปลายตรงนี้นะครับ มันจะต่อถึงตรงนี้ ปลายตรงนี้จะต่อตรงนี้นะครับ วิธีการก็อย่างนี้นะครับ เราจะไล่ทีละ ทีละชุด ชุดที่หนึ่งก่อนก็คือชุดนี้ ชุดนี้ ชุดนี้ นี่คือชุดเดียวกันนะครับ เห็นไหม ส่วนชุดที่สองก็จะเป็นด้านนี้ เห็นไหม นี่ชุดที่สอง ปลายไม่ได้ถึงกันนะครับ ทีนี้วิธีการรีดก็คือใช้มือสองข้างรีดแบบนี้นะครับ นะ กลุ่มก็อาจจะดูแบบนี้นะ ผมจะพยายามถ่ายให้ดูนะ นี่ครับรีดอย่างนี้รีดตั้งแต่ปลาย นะโอเคน่าจะมองเห็น รีดอย่างนี้ พอรีดเสร็จแล้วเอามือดักไว้ตรงนี้นะครับไม่ไม่ให้มันลงมานะ เนี่ยมือมือตรงนี้จะดักไม่ให้ลงเห็นไหม แล้วเราก็รีด อีกอีกเส้นหนึ่ง อืด มาเจอตรงนี้แล้วเรารีดดันเข้าไปแล้วมือมือซ้ายดันไว้นี่ มือซ้ายดักไว้ไม่ให้มันลงนะ แล้วเราก็อีกเส้นหนึ่งเห็นไหม ไล่ลมมาแล้วเราก็เบรกไปตรงนี้ ขยับมาเรื่อยๆนะครับ คือกล้องผมผมคล้องคอไว้นะมันจะสาย อ่าเนี่ยก็รีบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เอาทีละชุดหน้าชุดที่หนึ่งก่อน เห็นไหม ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงข้างบน อย่าให้มันกลับมานะอย่าให้ย้อนกลับมานะดันไปอย่างงี้ คงจะพอมองออก ทีละชุดนะครับชุดที่หนึ่งก่อน มือซ้ายต้องกดไว้นะครับไม่ให้มันลง ไม่ให้มันลง ไล่จนกระทั่งสุดเลย ถ้าที่ไม่พอถอยหลังมานะครับ ดึงที่นอนมานิดหนึ่งมือซ้ายหยุด มือซ้ายเบรกไว้อย่างนี้นะครับ มือซ้ายหยุดเบรกไว้อย่างนี้ คือไม่ให้มันลงข้างล่างเด็ดขาด รีดซ้ำได้ถ้าแถวนั้นยังไม่ชัวร์ว่าลมหมดเส้นนั้นรีดสองครั้งก็ได้แล้วเอามือซ้ายดักไว้ อีกเส้นหนึ่งครับ ปึ๊บนี่อย่างนี้ ดักไว้นะครับมือซ้ายดักไว้นะ อ่าแล้วก็เคลื่อนที่มือซ้ายตำแหน่งมันจะใกล้ใกล้ถึงขอบแล้วนะ รูออกเห็นไหมมีรูออกนะ ตรงนี้คือจุดรูออกนะ นี่คือเส้นสุดท้ายละรีบมา เห็นไหมเสียงดังฟู่ๆเห็นปะ มือซ้ายดักไว้นะครับอย่าอย่าให้มันลงเนี่ยแค่นี้พอ เพราะฉะนั้นอีกเส้นหนึ่งจะเหมือนกันนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเหมือนกันไล่จากด้านล่างสุดนะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้เราเอาเส้นนี้ไปแล้วก็คือชุดที่หนึ่ง ที่วิ่งทางซ้ายนะครับ ต่อไปชุดทางขวา ชุดทางขวามันตันอยู่ตรงนี้ ก็เอามือมือขวาดัก นะอ่ะทีละเส้น แล้วเอามือซ้ายลูบลูบลูบยาวมา แล้วมือขวาดักมือขวาต้องเป็นตัว ตัวเบรกนะ เห็นมือขวาไหมผมเบรกไว้ไม่ให้มันลงเห็นไหมตรงเนี้ย แล้วก็ไล่ทีละเส้นเหมือนเดิมทำให้ตึงๆ ไล่สองครั้งก็ได้ปึ๊บอันนี้ก็ดักมือขวาดักไว้นี่ มือขวาดักไว้ ไล่มาชุดชุดเดียวกัน อ่ะลบมา ถ้าไม่มั่นใจสองครั้งมือขวาดัก มือขวาดักนะ รีดมาอีกปืดหนึ่ง มือขวานี่ห้ามยกนะเห็นไหมแล้วก็ดันแล้วก็หยุด พอเลื่อนแถวแล้วก็เบรกไว้ตรงนี้ เนี่ยสองครั้งก็ได้ปื๊ดรีดสองครั้ง ดัก ก็ขยับข้างบนไป ข้างบนก็จะตึงต้องให้ตึงไว้ รีดไป รีดสองครั้ง มือขวาดัก อีกแถวหนึ่ง ซ้ายไปขวา มือขวาดักปึ๊บดัน รีดอีกแถวหนึ่งปืด แถวหนึ่งมือขวาดัก ข้างบนทำให้ตึง รีดไปแถวต่อไป มือขวาดักตลอดนะครับไม่ยก ยกปุ๊บนิดเดียวแล้ว อันนี้ก็พื้นที่มันไม่พอก็ขยับลงมา ต่อไปแถวต่อไป ดักมือขวาดักไว้แถวต่อไปหนึ่ง สองเรียบๆไป ปึ๊บดัก แถวต่อไป มือขวาดักเหลือขยับขึ้นนี่เป็นแถวสุดท้ายแล้วเห็นไหม แถวสุดท้ายแล้วนะครับนี่จุกลมจะออกแล้วนะจุกลมอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมันจะดังฟู่แล้ว สองมือช่วยเลย นี่ไง ดังฟู่เลยไหม ฟู่แล้ว โอเคทีนี้เราก็พับได้แล้วจบ กล้องผมตำแหน่ง ตำแหน่งไม่ work ครับ ถือว่าเป็นการจบรีวิวเพียงเท่านี้นะผม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ โปรดช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ จากผมเต่าน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao สวัสดีครับ ลองไปใช้กันดูนะครับสำหรับผู้ที่มี ผู้ป่วยติดเตียงหรือว่านะครับอยู่ที่บ้าน